สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะครับ จากเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยมี 2 แนวคิดที่ดูจะไปด้วยกันได้ดีเลย คือเรื่องจุดประกายให้กล้าลงมือทำแม้ยังไม่มั่นใจ กับอีกอันที่เตือนว่า อย่ารอให้พร้อม เพราะโอกาสไม่รอใคร เราจะมาลองดูกันครับว่าไอ้ความกล้าที่จะเริ่มทั้งที่ยังไม่แน่ใจเนี่ยมันไปเกี่ยวกับเรื่องโอกาสที่มักจะแวบมาแล้วก็ไปได้ยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าทำไมคนเราส่วนใหญ่ถึงชอบรอใช่ไหมคะ จากข้อมูลที่ดูมาเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องความกลัว กลัวพลาด กลัวล้มเหลว หรือบางทีก็เป็นกับดักความสมบูรณ์แบบที่แบบต้องเป๊ะ ต้องมั่นใจ100%ก่อน ซึ่งไอการรอแบบนี้แหละค่ะ ที่อาจจะทำให้เราพลาดอะไรดีๆไป
ครับแล้วคำว่าจุดประกายความกล้าเนี่ยในทางปฏิบัติจริง ๆ มันคือยังไงครับ พอจะมีตัวอย่างไหมครับ จากเนื้อหาที่เราดูมาว่าทำยังไงถึงจะกล้าได้ทั้งที่ใจก็ยังกลัวๆอยู่ หรือรู้สึกว่ายังไม่เก่งพอ
อืม จากเนื้อหาที่อ่านมานะคะ มันไม่ใช่ว่าเราต้องกำจัดความกลัวไปให้หมดนะคะ แต่เหมือนกับว่าให้ยอมรับมันไปเลยว่าเออ ไม่มั่นใจนะ แต่ก็ตัดสินใจทำไปทั้งอย่างนั้นแหละค่ะ อาจจะเริ่มเล็กๆก่อนไงคะก้าวสั้นๆที่พอทำไหวเพื่อให้มันเกิดแรงส่ง หรือที่เรียกว่าโมเมนตัม มีเนื้อหาส่วนหนึ่งเขาเปรียบเทียบเหมือนแค่มีเชื้อไฟเล็กๆก็พอแล้ว ไม่ต้องรอให้ไฟมันลุกท่วมเป็นกองใหญ่ตั้งแต่แรก
อ๋อ เข้าใจครับ ซึ่งก็น่าจะโยงกับเรื่องโอกาสไม่รอใครได้พอดีเลยนะครับ หมายความว่าถ้าเรามัวแต่รอหาเชื้อไฟกองใหญ่ หรือรอให้ความกลัวมันหายเกลี้ยงไปก่อนเนี่ย โอกาสดีๆ ที่มันเข้ามา แล้วต้องการการตัดสินใจเร็วๆ หรือต้องคว้าไว้เลยเนี่ย มันก็อาจจะผ่านไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย เนื้อหาหลายส่วนย้ำเรื่องนี้มาก ว่าโอกาสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ หรือโอกาสเรียนรู้พัฒนาตัวเองอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันมักจะมีหน้าต่างเวลาของมันที่แบบค่อนข้างจำกัด คือถ้าปัจจัยภายนอกมันได้ จังหวะมันใช่ แต่เรายังช้าอยู่เพราะข้างในเราเองยังไม่พร้อม หน้าต่างนั้นมันก็อาจจะปิดไปแล้วค่ะบางทีก็มียกตัวอย่างธุรกิจที่พลาดโอกาสดีๆไปเลย เพราะลังเลนานไปนิดเดียวเองในการเข้าตลาดใหม่
ครับ แต่ทีนี้มันก็มีเส้นบางๆอยู่หรือเปล่าครับ ระหว่างความกล้ากับความบุ่มบ่ามไปหน่อย ในเนื้อหามีพูดถึงไหมครับว่าเราจะพอมองออกได้ยังไงว่า จังหวะไหนควรจะจุดประกายความกล้าลุยเลย หรือจังหวะไหนที่การรอหรือการเตรียมตัวเพิ่มอีกหน่อย มันน่าจะดีกว่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเนื้อหาเขาไม่ได้บอกให้เราประมาทนะคะ แต่เขาพยายามชี้ให้เห็นความต่างระหว่าง การเตรียมตัวแบบไม่รู้จบ กับการประเมินความเสี่ยงที่มันสมเหตุสมผลนะคะ คือไม่ได้ห้ามเตรียมตัวเลยนะคะ แต่เตือนว่าอย่าให้การเตรียมตัวมันกลายเป็นข้ออ้างที่จะไม่ทำอะไรสักที หัวใจสำคัญน่าจะอยู่ที่การยอมรับว่า ความไม่แน่นอนมันเป็นเรื่องปกติ เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง แล้วการลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อม100%นี่แหละค่ะ คือการเรียนรู้ที่เร็วที่สุดแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่า แทนที่เราจะตั้งเป้าว่าต้องพร้อม 100%ก่อนลงมือ ก็เปลี่ยนเป็นพร้อมพอที่จะเริ่ม แล้วก็ค่อยๆ เรียนรู้ไประหว่างทางแบบนั้นมากกว่า
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย มันคือการเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ จากเดิมที่คิดว่าความพร้อมต้องมาก่อนแล้วค่อยทำ เปลี่ยนเป็นการลงมือทำต่างหากที่จะสร้างความพร้อมให้เราทีละนิดทีละหน่อย ประสบการณ์จริง ๆ ที่ได้จากการทำเลยเนี่ย ถึงแม้จะมีสะดุดบ้างล้มบ้างนะคะ แต่มันให้บทเรียนที่เข้มข้นกว่าการที่เรานั่งวางแผนบนกระดาษอย่างเดียวเยอะเลยค่ะ
ครับผมงั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าใจความสำคัญที่เราคุยกันวันนี้จากเนื้อหาทั้งหมด ก็คือการตระหนักว่าความสมบูรณ์แบบหรือความมั่นใจเต็มร้อยก่อนเริ่มเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยาก แล้วการไปรอสิ่งเหล่านั้น ก็อาจจะเท่ากับปล่อยให้โอกาสดีๆ มันผ่านไปเฉยๆ เพราะฉะนั้นไอ้ความกล้าที่จะก้าวแรกออกไป ถึงแม้จะยังลังเลลังเลอยู่บ้างเนี่ยเลยเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ อย่างที่เนื้อหาอันนึงย้ำชัดๆเลยว่า อย่ารอให้พร้อม เพราะโอกาสไม่รอใคร
ถูกต้องที่สุดค่ะ และนัยยะที่มันลึกลงไปกว่านั้นอีกนะคะ คือการปรับทัศนคติเราเลย จากการเป็นคนที่รอให้พร้อม มาเป็นคนที่สร้างความพร้อมผ่านการลงมือทำนี่แหละค่ะ แนวคิดจุดประกายความกล้าเพื่อลงมือทำแม้จะไม่มั่นใจเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่คำคมเท่ๆนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกลยุทธ์เลย ในการเรียนรู้แล้วก็เติบโตในโลกยุคนี้ที่มันเปลี่ยนเร็วแล้วก็ไม่แน่นอนมากๆค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยมีเป้าหมายอะไร หรือความฝันหรือโปรเจกต์อะไรที่เรากำลังบอกตัวเองอยู่หรือเปล่าว่าแบบไว้รอให้พร้อมกว่านี้ก่อน แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนสมมติฐานใหม่ล่ะคะว่า การลงมือทำไปเลยตอนนี้แหละ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย อาจจะเป็นหนทางเดียวเลยก็ได้ ที่จะสร้างความพร้อมที่เรากำลังตามหาอยู่ ถ้าคิดแบบนี้แล้วมันจะเปลี่ยนการตัดสินใจของเราไปไหมคะ อันนี้น่าคิดต่อค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ